นี่ ดุนมาครับผม โอ้
อย่าดี
ไปเฮ็ดดอกไปซื้อดอก
โอ้ตาแตก
เอาไหมเอาไหม
จริงจังดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อยู่ใส่มาไม่อยู่บ้านไหน
เอาไหมครับผมเอาไหมมันที่มีสองตัวเดี๋ยวอีกตัวนึงเสือว่า หาเบิ้งนี่น่ะแหละ นี่เด้ เอาแมน มันจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ โอ้ย มาแล้วนะวันนี้ โอ้ย เดี๋ยวเอาไหมเอาไหมเอาไหมตั้งสติกัน ไฟไหม้
ผู้ใดเนี่ย
พ่อแต่ได้ย่างกายในสูตรอายกินเจ้า กันหลงมัวเมาหำคะนิ่งแต่น้ำนองอยากสิจับตาจ้องยานทั้งน้องสิเปิดนายเจ้าผู้แก้มไปลาย ใจเพ่พังตั้งแต่ครั้งแต่คราวก่อน ให้ใส่หมอนใจอาวรณ์แต่นำเขาอยากสิลืมทุกเรื่องที่ผ่านที่ทำให้ใจมันกลัวร้าว จนมาพ่อเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามมวยปันแต้มอายขอแนมแน่จักวางซอยทุกใจที่เบบัง
โอ้ เอ้ยสิขอไปเคียงกาย
คันเจ้าบ่มีไผ คันได้นางมาเคียงข้าง ผู้ใดอ่ะ ออกไปเบิ่งในผู้ใดมา โอ้ยคนไข้
โอ้ยเนาะ เอามีแต่เสื้อแดงวันนี้เอา
ใส่เสื้อขาว
โอ้ย
ทำไมจะไปไหนอ่ะไปต่อรถโดยสารเหรอ
เอา แรงมาก พ่ออยู่ไหนอ่ะ
พ่ออยู่ข้างล่างครับ
เอาข้างล่าง
ข้างล่างลานมูลมัง
โอ้ย คนทำไมพี่โน่ไม่ใส่เสื้อแดง
พ่ออยู่ข้างล่างครับอยู่ไหนใต้เตียง
พี่โน่ไม่ใส่เสื้อแดงเลยโอ้ยทำไมมีคนใส่เสื้อแดงวันนี้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ใส่เสื้อแดง
โอ้ยโอ้ย
ไปได้แล้วไปได้แล้ว
ร้องเพี้ยนเหมือนต้าวหยองร้องเลย
ไปได้แล้วไปได้แล้ว
เดี๋ยวรถโดยสารจะออกก่อน
โอ้อะไร
เร็ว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  อันนั้นไม่ใช่อะไรนั่นน่ะที่ใส่ไก่ตีนั่นน่ะ
โอ้ย
กองไกลปี
เลิก เลิกว่าทำไมคนแบบนี้ ไม่ซ้อมแล้วใช่ไหมไปแล้วนะจะกลับบ้านแล้วไปดูหมอลำ
ไปไหน
สินใส่อ่ะ
ไม่ไปดูขวัญใจแฟนค่ะ
กลับบ้านไหน
บ้านโศกสิคะบ้านอยู่บ้านโศก
โอ้ ย โอ้
มาทำไมครับ มาทำไมครับ
กินติงปอง
ทั้งทีทั้งห่างทั้งท้าย ที่ใจไทย
โอ้
20อะไร20 ธันวา ไม่รอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับ คนเสือขาวเสืออย่าง ใช่ล่ะ
เอาไอ้โน่เมื่อกี้นี่แมว
คือว่ามี เอาเจ
อ๋อ ตกใจหมดนึกว่าข่าวไหนอีก
เมดีเลย
ลูกไปเปลี่ยนเลยเลยลูก
ไปแล้วครับอย่างว่าคือหมู
โอ้ย
เอามาให้พี่แม็กจันเลยตา
โอ้ ไม่เอามันดูดฉันรู้แล้วฉันพันรู้เลยว่ามันดูด โอ้ยผู้ใดโทษน้ำยี โอ้ย พ่ออยู่ไหนสรุปเอาดี
พ่ออยู่ข้างล่างครับ
ลานบางมูล
ๆล่างคือตรงไหน
ลานมูลมัง
ทำอะไรอ่ะ
พ่อไปดูตรวจสอบความเรียบร้อยครับ
อ่ะจะไปลาพ่อ
ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรนะคะทั้ง 1,400 ท่านคนละบัตรนะครับ
ฝนตก
ฝนไม่ตกแน่นอนครับเพราะว่า ผมได้ไปซื้อตะไคร้มาไว้แล้วประมาณ3 กอ
เรียกว่าควันบุหรี่
ความรักเหมือนคนบุรี คน ขอเพลงซึ้งๆมานะ
ยาถอมันสิหัว มากินเดี๋ยวผมทำทาที่สุดหรอก
ควันบุหรี่เป็นพิษ ยาเสพติดร้ายเพียงไหน อย่าเป็นมารผ่านหัวใจ
จะล้ำได้บ่
โอ้ยเด้อ ฟ้าเอ้ย บ่แม่นไหลนอนแม่
เพลงนี้นะครับผมเพลงควันบุรีนะครับผม บุรีพ้นออกแล้วหลงทางก็เลยหาย เสียดายเด้ความรักอยากสูบเอาขึ้นได้ หายไปเลื่อนไปจอยไปโอ้ยโอ้ยบ่ได้กิน
ผมก็เพิ่งมาจากในเมือง
เปรียบคือความรักสิ้นบ่ขึ้นโค้งดอกโอยหลัง
นั่งสูบแล้วสูบเหล้ายา
นั่งสูบแล้วสูบเล่า อย่าม้วนเก่าเกือบจำมือ
ก็ สั่งมันคือความรัก
แป๊บหนึ่งมาทำมันหอด
เปรียบใส่ยาหนอมวน
นั่น ตื่นเสียงจะขอให้มันเป็นแปลกๆได้บุ เมื่อเจอปัญหาหมดปัญญานั่งอุราวันไหว พยุงหัวใจอันที่โทรมเหลือที่หมดหวังนั่งดูบุหรี่เหมือนคนไม่มีดวงกระจิตกระใจ แทบเลือนหายใจ น้องคนยากคนตีจากคงไม่รู้ช้ำแค่ไหนสิ่งผมรักแย่งของผมไปทำไม สงสารใจเถิดน้อทรมาน ควันบุหรี่ลอยเลือนเหมือนความรักคิดไว้นักเมื่อเราจุดไฟเผาผลาญควันเคยรักลอยอยู่ก็ไม่นานรักหวานหวานก็หมด
ลา คิดไว้ วันไฟรักก็อยู่ก็ไม่นาน พ่อเราสิ คือคนมันเหลือเพียง
มันจบเร็วแท้ ในใจความคิดไว้สูบบุหรี่เป็นพิษใส่มาได้ที่อยากเศร้าหลายครั้ง
ไม่สูบบุหรี่เป็นพิษนิสัยมานานที่อยากเศร้าหลายครั้งเคยผิดหวังกับผู้หญิงคนนี้เคยสูบยาดีๆแล้วสิเปิดที่นายความรักหาจากแล้ว
เคยผิดหวัง เคยจาดีๆเคยจะเปิดที่ไหนความรักจาก คือ
ก็ปล่อยไหล
ตั้งใจสุดท้ายแต่สิ่งที่หมายก็ยังมา ไกลห่างคิดไปปวดหัวใจไม่พายังมาแยกทางนับภาษาอะไร ควันบุหรี่เป็นพิษยาเสพติดร้ายอยู่เพียงไหน สิ่งอย่าเป็นมารผ่านหัวใจ เจ้าจงไป พร้อมรักลา บุหรี่มวนสุดท้ายพอทิ้งไป ตัดปัญหาแฟนเลิกเรา เราเลิกยาเมื่อแฟนลาเหมือนควันจาง
คือคนมันเหลือเพียงลาน คือคนมันเหลือเพียงลานใจนัก ลองไป
คนนิดน้อยใจคอยแห่งพะวงนั่งสวงนอกคนผิดหวังเหลือจะไว้เล่นกันเอาไว้ มาคือควันไฟ
มากเยอะควันไฟ
ที่จางแล้วเออเออเออโอ้
แค่นี้ใช่
เพลงซาไปยังร้องดีวะ
บ่ดีจักเพลง
เพลงไหนวะ
โน่เหมือนเพื่อนแล้วพะนะ เพลงซ่า
น้ำตาลเหรอ เนี่ย
ป้าป้าป้า
เสียงฮัก
ป้าป้าป้า เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ พอสมัยยุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิปิม น้องอายุปีปิม30ทำไมยังสวยยังเต่งยังตึงตึงต่างน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว
ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว
แจ๋วซะจนหน้าตี แม่ผ้าขาวเนื้อตาลน้องเอ้ยขาวจัง
เอามาตอน
30โทแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย
เจ้านั่นเนี่ยจะได้กินเลยแล้วเนาะ
ไอ้เก็บมาไป
กำลังมา
ป้าบป้าบป้าบ โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ้วแจ้วซะจนหน้าเจ็บโอ้แม่มาพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน30โหแม่แก้มสองยิ้ม30ดูสิยังสวย50ดูสิยังสวย60ดูสิยังสวย70ดูสิยังสวย70ดูสิยังสวย80 90ดูสิยังสวย
ยังเกาะ
น้องโน่เหรอมากลูก
ชวนน้องแต่งงาน
ขอบคุณครับ มันลองมาเลย
ก็ลองว่าชวนน้องแต่งงานเนี่ย
ดีลคุ้มที่ Grab Food ลูกค้าใหม่กินฟรี
ชวนน้องแต่งงานคาราโอเกะ
เอาพี่ภาษาอังกฤษเลย
ขอน้องกันจับก่อนเนี่ย
เอาก่อนได้ครับขอมาเลยเด้อ
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไร
เจงเป้งไปในเมืองครับกำลังเข้ามาครับ
จะคงโสดความสาวให้หนาวใจไปคอยใครเล่านะ
พอเดียวก็แก่เกินการ เหมือนเรือขึ้นคานเลยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม่ตาตอนวัยชราหย่อนยาน
แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมพบาลไม่สงสารเจิมมานเถิดน้อง
ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือเธอต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน
แม่ปูไข่ไก่ลงหน่อยจ้าครับ
แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมพบาลไม่สงสารอดกันเลยน้อง
ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือเธอต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน
ขอเพลงกันเข้ามาได้
บ่มักเสือที่ไอ้อัพไซหัวนะ
ผมกับบ่นั่นคือกันแต่ว่าก็ต้องจำใจใส่ครับเพราะว่ามีเสือ
หนาววะไอ้โน่หนาววะ
มันต้องเป็น
เสื้อหนาววะ
เรือ
วอเสื้อตัวนี้ใส่แล้วหนาววะ
มันต้องเป็นเรือ
กลับมาทำไม
มาทำไมให้อายบ้านนา
Control ชีวิตให้ดีขึ้นกว่า ด้วย Beko Aquatech ใหม่ เทคโนโลยีพลังซักกระแสน้ำ ซักเร็วถนอมผ้า
พรีเมียมเลย
พร้อมประหยัดไฟสูงสุด 47% และ control เวลาซักได้จากทุกที่ ด้วยเครื่องซักผ้า Beko
ไม่เรียกพี่เจมมาด้วยพี่เจมกำลังเข้ามาครับพี่เจมไปในเมืองครับ เจมเป้งก็กำลังเข้ามาครับไปซื้อของในเมืองครับ
มาทำไมอ่ะ
เดี๋ยว เอาไม่ใส่
ตอนนี้ในเจม
มาทำไมอายบ้านนาเลือนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาลวงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าสั่งสุขสกาวกลับมาทำไม
คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเป็นกับคนอายนึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเจนี่กะไลทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี
ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมี พี่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง
ฝนมาตกครับ มาทำไมให้อายบ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาหลวงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าสังสุขสกลาวกลับมาทำไม
จะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเป็นกับเจ้ากับข้า นึกว่าเป็นคุณนางไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนางกี่วันช่างน่าสงสารแต่นี่ก็ไหลโอ้ยทั้งมาทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี
ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง เฮ้เฮ้เช่
ผลงานเพลงต่อไป
สุกไป สุกไปนะข้างนอกอ่ะสุกแล้ว
เอา
ลองมาได้ปะ
เอาเพียงซ่าเพียงซ่า
อุ้ย
เพลงอย่างนี้
ปูจ๋าไข่ลง
เปิดเลยปะล่ะ
ลองมาได้
เปิดเลย เปิดรสดีน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นใหม่
หอมมาถึงนี่เลย
เปิดกลิ่นหอม
โอ้ยกระสมัครเลย